สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้ผมมีสิ่ง ที่น่าสนใจและล้ำสมัย มารีวิวให้ชมกันนั่นก็คือรถ 3 ล้อไฟฟ้ารุ่นใหม่ไลลา 2025 F36 Aeroplan ซึ่งต้องบอกเลยว่านี่ไม่ใช่รถ 3 ล้อแบบที่คุณเคยเห็นกันทั่วไป เพราะมันคือการออกแบบใหม่ทั้งหมด ทั้งรูปลักษณ์เทคโนโลยี และสมรรถนะที่ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆของยานพาหนะประเภทนี้ไปอย่างสิ้นเชิง เริ่มต้นกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ ตั้งแต่แรกเห็นคุณจะรู้สึกทันทีว่ามันแตกต่างจากรถ3ล้อทั่วไปอย่างสิ้นเชิงดีไซน์ของ Aeroplan ได้แรงบันดาลใจจากเครื่องบิน โดยมาในรูปทรงโค้งมนลู่ลม และมีไฟเลดรอบคันที่ดูทันสมัยมาก มีกระจกบานอหน้าแบบพาโนรามาให้มุมมองกว้างชัดเจน ตัวถังใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสีตัวถังมีให้ เลือกแบบเมทัลลิกสมัยใหม่ เช่นสีเทากราไฟต์สีขาวอาร์กติก และสีน้ำเงินเข้มแบบอวกาศทุกอย่างดูพรีเมียมและโดดเด่นมากจริง ฮ่าฮ่า ในด้านสมรรถนะ 2025 F36 Aeroplan ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 12 กิโลวัตต์ พร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 6 5 กิโลวัตต์ชั่วโมงความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเพียงพอต่อการขับขี่ในเมืองอย่างสบายๆ การเร่งความเร็วก็ทำได้ดีด้วยแรงบิดที่มาแบบทันทีจากระบบไฟฟ้ามาพร้อมโหมดขับขี่ 3 แบบคือ Eco Standard และ Boost โดยโหมด Eco จะเน้นประหยัดพลังงาน ทำระยะทางได้ไกลสุดถึง 160 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งส่วน Standard จะสมดุลทั้งพลังงานและแรงขับทำได้ประมาณ 130 กิโลเมตร และ Boost จะเน้นแรงเร่งเพิ่มขึ้นเหมาะสำหรับเส้นทางที่ต้องการกำลังมากหน่อย ระบบกันสะเทือนก็ดีเกินคาดด้านหน้าเป็นโช้คอัพแบบเทเลสโคปิก และด้านหลังเป็นโช้คคู่ที่รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีวิ่งบนถนนขรุขระได้อย่างมั่นใจล้อขนาด 12 นิ้ว พร้อมยางแบบไม่มียางในช่วยให้เกาะถนนดีขึ้นระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง 3 ล้อพร้อมฟังก์ชันเบรกแบบชาร์จพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ทำให้รถคันนี้ปลอดภัย และประหยัดมากขึ้นอีกขั้น เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ พอเปิดประตูเข้ามาก็จะเห็นทันทีว่ามีการออกแบบ ให้ทั้งคนขับและผู้โดยสาร นั่งได้สบายเบาะนั่งบุด้วยวัสดุคุณภาพสูงพื้นที่วางขากว้างขวาง และมีพอร์ต USB สำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ตัวคนขับจะได้รับหน้าจอดิจิทัลแสดงข้อมูลครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นความเร็วระยะทางที่เหลือโหมดการขับขี่ และสถานะ แบตเตอรี่รุ่นท็อปยังมีหน้าจอสัมผัสสำหรับระบบ Infotainment รองรับบลูทูธกล้องถอยหลังและ GPS ด้วย พวงมาลัยแบบแฮนด์จับสไตล์อากาศยานใช้งานง่าย และสบายมือสวิตช์ควบคุมทุกอย่างอยู่ในระยะเอื้อมถึงตัวห้องโดยสารเงียบมาก เพราะไม่มีเสียงเครื่องยนต์ แถมยังมีไฟเลดภายในเพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับบรรยากาศอีกด้วยด้านหลังมีพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดเล็กพอสมควรสำหรับผู้โดยสาร2คน นั่งได้เต็มที่ไม่อึดอัด ในแง่ความปลอดภัยก็มีมาให้อย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นเข็มขัดนิรภัยระบบแบตเตอรี่ที่ทนไฟการกันน้ำระดับ IP67 และยังมีระบบแจ้งเตือนผ่าน GPS หากรถถูกเคลื่อนย้าย โดยไม่ได้รับอนุญาตอีก ด้วยการชาร์จสามารถทำได้ทั้งแบบบ้านทั่วไป และแบบชาร์จเร็ว โดยใช้เวลาประมาณ 90 นาทีจาก 0 ถึง 80%หรือชาร์จเต็มใน 4 ชั่วโมงหากใช้ปลั๊กธรรมดา มาถึงเรื่องราคากันบ้างรุ่นพื้นฐานของ 2025 F36 Aeroplan เริ่มต้นที่ประมาณ 275,000 บาท ส่วนรุ่นท็อปที่มีระบบหน้าจอสัมผัสและกล้อง หลังจะอยู่ที่ประมาณ 335,000 บาท นอกจากนี้ยังมีรุ่นบรรทุกสินค้าที่ไม่มีเบาะผู้โดยสาร แต่มีพื้นที่เก็บของถึง 300 ลิตร เริ่มต้นที่ประมาณ 250,000 บาท เมื่อคำนวณจากค่าซ่อมบำรุงที่ต่ำ และค่าไฟที่ใช้เพียงไม่ถึง 1 บาทต่อกิโลเมตร ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับคนขับรับจ้างเจ้าของฟลีตรถหรือธุรกิจขนส่งขนาดเล็ก สรุปแล้วรถ3ล้อไฟฟ้า 2025 F36 Aeroplan คันนี้ ไม่ใช่แค่รถรับจ้างธรรมดา แต่มันคือยานพาหนะของอนาคตที่ผสมผสานดีไซน์ ล้ำสมัย เทคโนโลยีอัจฉริยะ และความคุ้มค่าไว้ในคันเดียวใครกำลังมองหาทางเลือกใหม่ ในยุคพลังงานสะอาดนี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามครับ